สวัสดีครับ ร้าน BR Skirt นะครับผม วันนี้เราพามาชม Fortuner นะครับ อันนี้เป็นรุ่น Legender นะครับ Fortuner รุ่น Legender คันนี้มาใส่สเกิร์ตรอบคันนะครับ หน้าหลังนะครับ รุ่น LGD-X นะครับ สีดำเงาตัดแดงนะครับ แบบนี้นะครับ ครับ งานตอนนี้เนียนนะครับ เข้ารูปเป๊ะเลยครับ ตัดแดงนะครับ เพิ่มความสปอร์ตนะครับ ตัวนี้เป็นตัวออปชันเสริมนะครับ อักษรฝากระโปรงหน้านะครับ Legender นะครับ ชมด้านท้ายต่อนะครับ ด้านท้ายเหมือนกันนะครับ ตัดดำเงาเป็นเอ่อชิ้นงานนะครับดำเงานะครับ จะตัดแดงนะครับ แบบนี้ มีท่อคู่ให้ด้วยนะฮะ งานแนบเนียนนะครับตัวนี้ เป๊ะๆเลยครับ แนบสนิททุกจุดครับผม มีลูกค้ามีเพิ่มกันรอยท้ายนะครับ ตัวนี้ Legender นะครับ สีดำตัดแดงแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีคิ้วฝากระโปรงท้ายนะครับ สีดำเงาติดครอบทับของเดิมได้เลยนะครับดำเงาอักษรดีสีแดงแบบนี้นะครับ เข้ารูปเป๊ะๆเลยนี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ลูกค้าคนไหนอยากแต่งแบบนี้ทักมาร้าน BR Skirt นะครับโซนมหาชัยพระรามสองนะครับผม วันนี้เราไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ